ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นการตอบคำถามของนักศึกษาพิเศษที่สถาบันราชภัฏนครราชสีมาต่อไป ท่านฟังจะสังเกตนะว่า นักศึกษาเหล่านี้ที่จริงอายุมากนะ อายุก็คง25ขึ้นเนี่ยนะจนถึง45ลง แต่ปัญหาไม่ค่อยแสดงอะไรต่ออะไร ก็เรียกปัญหากุ๊กกิ๊กนะฮะปัญหาหยุมหยิม มันไม่ค่อยได้เนื้อได้หนังเท่าไหร่ แต่ก็มองสะท้อนกลับไป สู่สามารถเป็นคล้ายๆกับเป็นโพลได้อย่างหนึ่งนะ ว่าวุฒิภาวะของคนขนาดนี้ศึกษาอยู่ในระดับนี้มีโลกทัศน์อย่างนี้ แล้วข้องใจสงสัยอย่างนี้อะไรที่ควรจะแก้ไขปรับปรุงในโอกาสต่อไป ก็หนึ่งอยากทราบประวัติความเป็นมาของฤาษีพอเข้าใจนะฮะอย่างที่บอกว่าฤาษีนั้นก็เป็นนักบวชก็ตามปกติอินเดียเนี่ย เขาแบ่งชีวิตเป็นอาสมเป็นช่วงๆก็แบ่งเป็น4ช่วงใหญ่ ช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าพรหมจารีก็ประมาณ20ปีแรก แต่ว่าโดยปกติถ้าคนเก่งๆก็ไปแถว16ปีเนี่ยก็จบแล้ว เป็นช่วงของการศึกษาและเรียนตามสถานะหน้าที่ ในช่วงต่อมาก็เป็นช่วงคฤหัสถ์ ช่วงคฤหัสถ์เองก็ตกประมาณสัก25ปี30ปีแล้วแถวนี้นะฮะ ก็แปลผู้ครองเรือนนะฮะมีลูกมีเต้ามีลูกโตพอจะดูแลสมบัติได้ พ่อก็จะอยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าวนปรัต คือไปศึกษาหาความรู้ความเข้าใจไปไหว้บุญญาณทีไปอาบแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปสนทนากับนักบวชฤาษีชีไพรต่างๆเนี่ย เพื่อเตรียมทางไปสวรรค์ให้แก่ตัวเอง และทีนี้ถ้าเกิดพอใจติดใจในวิถีชีวิตแบบนั้นก็จะออกบวชเป็นนักบวชประเภทต่างๆเราเรียกว่าสัญญาสีนั้นเป็นชื่อรวม อาจจะเป็นปริพาชกอาจจะเป็นอเจลกอาจจะเป็นฤาษีเป็นดาบสเป็นนักพรต เป็นมุนีก็แล้วแต่นะฮะคือสรุปไปเยอะ ฤาษีนั้นส่วนอย่างสูงจะรักษาศีล8แต่ส่วนหนึ่งก็รักษาศีล5มีครอบครัวก็มีไม่มีครอบครัวก็มี ส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้เมืองก็มีอยู่ในป่าก็มี นะกินหุงกินธรรมดาก็มีนะฮะแล้วก็กินผลไม้ต่างๆก็มีกินยอดไม้ก็มีเปลือกไม้ก็มีนะก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปก็เรียงกันมา 7-8 ประเภทด้วยกัน ก็บำเพ็ญวัดปฏิบัติประการหนึ่งตามความเชื่อถือในแต่ละลัทธินะฮะ ตามความเชื่อถือที่ท่านปักใจฝังใจท่านเชื่อมั่นยังไงมันก็แนวตรงนั้น ส่วนมากมัน มักจะแตกต่างกันในด้านรายละเอียด แต่แนวศีลนี่จะอยู่ระดับนี้ศีลห้ากับศีลแปด ฤาษีกับพระแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันในชั้นของการรักษาศีลไม่เหมือนกันนะฮะ ฤาษีก็เรียกว่าเป็นอนุปสัมบันก็เหมือนกับชาวบ้าน แต่ว่าพระนั้นเป็นอุปสัมบันหรือผ่านพิธีกรรมในการบรรพชาอุปสมบทมา นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะ เมืองไทยส่วนใหญ่ก็นับถือพุทธอยู่นั่นแหละแต่ว่า ถ้าไปทางประเทศอินเดียก็คือนับถือฮินดูนี่เป็นหลัก แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะมีหลักการของเขาอยู่นะ ปัจจุบันฤาษียังมีตัวตนอยู่หรือไม่ก็ยังมีนะ อันนี้ก็ เป็นคำถาม คล้ายๆกับคำถามที่ถามมาในวันก่อน ข้อต่อไปนั้นเป็นชุด อะไรล่ะ ก็ถามว่านายวันชัยวงเล็บพระวันชัยขับรถ อะไรนะเบนเข้าเอาผู้หญิงไปนอนบ้านพี่สาวและถูกจับสึก นายวันชัยว่าจะกลับมาบวชอีกได้หรือได้ไหมอันนี้คือเราจะเห็นว่าเราใช้ข่าวหนังสือพิมพ์นะไม่ใช่ข่าวโทรทัศน์ข่าวหนังสือพิมพ์ ข่าวไอทีวีเท่านั้นเอง มันยังพิสูจน์อะไรยังไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่าการแต่งตัวนั้นปัญหาว่าแต่งเมื่อไหร่ เพราะวันมีเวรนี้เขาศึกษาวิเคราะห์กันนะฮะแล้วก็ทำเทปออกมาเผยแพร่ให้ดูกันก็เป็นเรื่องน่าคิดบางประเด็น แต่ว่า เป็นเรื่องของกฎหมาย ก็ต้องกฎหมายอาญานะฮะ กฎหมายอาญาแต่ว่าแต่งจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไอ้การถ่ายภาพไปแบบนี้มันพูดยากนะฮะ จริงก็เล่นละครกันได้เราก็ไม่รู้รายละเอียดแต่สรุปสมมติว่าจริง สมมติว่าแต่งจริงมันก็ผิดกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับเครื่องแบบ ถ้าศาลตัดสินลงโทษติดคุกมันก็ต้องติดคุกไปแต่ทีนี้ถ้าถามว่า บวชได้อีกไหมปัญหาว่า คณะสงฆ์ มีอธิกรณ์หรือเปล่า แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงจริงหรือเปล่า คณะสงฆ์ก็ต้องเอามาสอบสวนในประเด็นตรงนี้เราจะเห็นว่าประเด็นตรงนี้คล้ายๆกับประเด็นของนิกรนะฮะ เห็นว่าเรื่องนิกรเนี่ยที่จริงมันเริ่มจากการ ขู่กรรโชกกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ มันมาจากตรงนั้นนะฮะ มาจากตรงนั้น แล้วก็ลากกันมาไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเขาบอกว่า นิกรเป็นสามีเขา แต่ทางศาสนาก็จับประเด็นตรงนี้มาประเด็นเดียวนะฮะเอามา สืบสวนสอบสวนกัน ตอนนั้นก็มีทางบ้านเมืองเข้ามาสนับสนุนมีคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณมานะรัตนโกเศศอยู่ แล้วก็คณะสงฆ์เขาก็ทะมัดทะแมงนะฮะทำพักเดียวก็ออกมา ทีนี้ตรงนี้ถ้าหากว่าสึกไปแล้วติดคุกติดตารางไปแล้วก็อยู่เลยไปเลยก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าบวชเนี่ยคนก็ต้องเอาประเด็นตรงนี้จริงเท็จไม่รู้นะฮะเอามาสอบสวนกันก่อน ทีนี้สมมติว่าไม่มีปัญหาเรื่องพระวินัยเราก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะสมมติว่าไม่มีปัญหาเรื่องพระวินัยก็บวชได้ ทีนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องพระวินัยมันก็บวชไม่ได้ถึงไปปลอมบวชที่ไหนมาเนี่ยก็ไม่เป็นพระโดยชอบโดยพระวินัย แม้จะบวชถูกต้องนะฮะก็จะไม่เป็นพระโดยชอบโดยพระวินัย สมมติว่าไปในงานเดียว แล้วมีพระกับฤาษี จะกราบใครก่อนก็แล้วแต่เรานับถือใครล่ะ ฤาษีก็คือชาวบ้านนะฮะชาวบ้านก็เหมือนกับญาติโยมทั้งหลายเนี่ย เราจะกราบใครมันก็เรื่องของคนนั้น เราโดยหลักปฏิบัติแล้วเราก็กราบพระนะฮะแล้วที่กราบเนี่ยต้องกราบพระพุทธรูปก่อนนะฮะไม่ใช่กราบพระสงฆ์ก่อน ต้องกราบพระพุทธรูปก่อน แล้วก็กราบพระ อย่างสมมติว่าเราไปงานศพเนี่ยนะฮะ ไปงานศพพระเถระผู้ใหญ่ให้เป็นอะไรก็ตามเราจะกราบพระพุทธรูปก่อนพุทธรูปต้องเหนือใครหมดแต่ต้องกราบก่อน แล้วเสร็จแล้วก็กราบศพ ถ้ามีพระเถระเหนือเราอยู่เราก็กราบ นี่ในกรณีที่เป็นพระนะโยมมันก็เดินทำนั้น ส่วนพระสงฆ์จะกราบหรือไม่กราบที่จริงไม่แปลกแต่ว่าพระพุทธรูปกับศพเนี่ยเราต้องกราบ ทีนี้ถ้าหากว่าพระอยู่ตรงนั้น ก็กราบรวมทีเดียวเลยก็ไม่ใช่ไปกราบทีละองค์นะก็กราบรวมไปเลย การทำสมาธิพยายามแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เป็นเพราะอะไรก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันไม่มีใครได้เร็วหรอก ไม่มีอะไรที่ได้โดยง่ายนะฮะ ผลสูงสุดนั้นความพยายามจะต้องสูงตาม แต่ว่าความพยายามไม่สูงมากพอ เราก็จะให้เกิดผลสูงสุดขึ้นมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ต้องพยายามต่อไป พระเจ้าก็สอนอบรมให้มากกระทำบ่อยๆกระทำจนเป็นเรือนใจเป็นฐานใจ เหมือนกับยานพาหนะที่จะนำพาเราไปสู่ จุดหมายปลายทางได้ ถามว่าพระที่ปลอมตัวไปเที่ยวตามสถานที่ไม่สมควร ไปในบางครั้งมีวิดีโอถ่ายให้เห็นบ่อยๆในทางธรรมจะทำการแก้ไขยังไง บ่อยๆก็พูดมากไปหน่อยนะฮะ คือมันอาจจะมีหรอกในเรื่องเหล่านี้แต่ว่ามีไม่มากหรอก โดยหลักของวินัยมันก็ว่ากันตามวินัย ในกรณีตรงนี้ก็ปัญหาว่ากรอบวินัยที่ท่านทำผิดมันผิดขนาดไหน มันก็มีโทษตามพระวินัยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีโทษตามกฎหมายอยู่ด้วยตามพระราชบัญญัตินะ ตาม กฎหมายเทมาคมก็เรียกว่ากฎหมายเทมาคม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือถ้าไปขนาดนั้นนะเขาไม่ไว้หรอก เขาเรียกว่า เป็นการประทุษร้ายหมู่คณะคือทำให้หมู่คณะเสื่อมเสีย มันไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องไปผิดเรื่องผู้หญิงหรือไม่ผิดนะ แต่ตามปกติแล้วถ้าพระจริงๆไปในสถานที่นั้นก็ต้องจับสึก ถ้าไม่จริงถ้าพระไม่จริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระนะฮะตำรวจจะต้องจัดการเอง อันนี้บางทีมีคนปลอมบวชเนี่ยแล้วเขาก็มาโจมตีพระ พระไม่มีอำนาจอะไรไปยุ่งกับคนปลอมบวชนะ ปลอมบวชมันผิดกฎหมายอาญามาตรา206 207 208อย่างเงี้ยมันมีอยู่3มาตราเนี่ย ไปดูเถอะมันก็เข้ามาตราหนึ่งแหละ เป็นภาระหน้าที่ของเจ้าพนักงานสอบสวนสืบสวน ที่จะต้องดำเนินการมันไม่ใช่เรื่องของพระพระไปจับก็ได้ไงเขาไม่ใช่พระเขาเป็นชาวบ้าน เรื่องพระวัดอะไรอ่ะ อ๋อธรรมกายไปถึงไหนแล้วทำไมเรื่องจึงเงียบไปก็ไม่เงียบหรอกนะ คือมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วหนังสือพิมพ์เขาก็เลิกเสนอข่าวคือเป็นเรื่องของศาลเราต้องเคารพศาล แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะว่า ตอนคดียันตระเนี่ยเรื่องอยู่ในศาลเนี่ยมันเสนอข่าวทุกวันเลย นะสมัยนิกรก็เหมือนกันนะสมัยภาวนาก็เหมือนกันแต่พอยันตระนี่เงียบฉี่เลย ก็ไม่ใช่พอยันตระพอธรรมกายนะฮะ คือธรรมกายส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ศาลที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ก็ทุกวันพุธเนี่ยข่าวว่ายังสืบสวนกันอยู่ แล้วก็ที่อยู่ที่คณะสงฆ์ก็เงียบไปหน่อย นะแต่ว่าเราก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าก็แปลก คือคนที่โจทย์เป็นคนที่ไม่เคยรู้เรื่อง ไม่ได้สัมผัสวัดธรรมกายแต่ว่าคนที่สัมผัสวัดธรรมกายเนี่ยไม่ได้เคยโจทย์สักคนหนึ่ง ซึ่งมันผิดกับพวกยันตระนะยันตระนี่คนใกล้ชิดโจทย์นะฮะ ธรรมกายก็ไม่ใช่ นิกรเนี่ยคนใกล้ชิดของโจทย์ ภาวนาพุทโธไม่ใช่คนใกล้ชิดโจทย์เป็นคนนอก นะก็เป็นกระบวนการที่น่าสนใจอยู่นะฮะน่าศึกษาอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ก็ต้องปล่อยไป ถามว่าทำไมพุทธศาสนาไม่จัดการเด็ดขาด เด็ด วัดพระธรรมกายพระวัดธรรมกายไม่ได้หรอกคือพระวัดธรรมกายเนี่ยพระก็ต้องเป็นพันนะ พระที่ถูกกล่าวหามีแค่2รูปนั่นเองแล้วตัวหลักก็มีรูปเดียวนะฮะคือต้องแยกให้ออกไม่ใช่วัดนะฮะเป็นปัจเจกชน และผิดหรือไม่ผิดเนี่ยเราอย่าไปตัดสินเขา คือทำใจสงบ ว่าเมื่อมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไป มีการกล่าวหาในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยบริสุทธิ์มันไม่ใช่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยผิด คือต้องพยายามทำจิตให้ว่างๆไว้หน่อยนะฮะ ในกระบวนการตรงนี้ธรรมะที่ต้องมีมากเลยคืออุเบกขา คือวางใจเป็นกลางไม่แสดง ต้องการความมันในอารมณ์หรือต้องการสะใจหรือต้องการเห็นให้รอดพ้นโดยไม่ต้อง ตรวจสอบก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการเขา แล้วสมมติเขาตัดสินมาจะออกหัวออกก้อยก็ตามสมมติว่าตัดสินว่าท่านไม่ผิด มันก็ต้องยอมรับว่าศาลตัดสินว่าท่านไม่ผิด ถ้าศาลตัดสินว่าผิดก็ต้องยอมรับว่าศาลตัดสินว่าผิดมันถึงการพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยต้องยอมตรงนั้น บางทีปัญหาข้อเท็จจริงกับปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่ไปด้วยกันก็ได้นะแต่ว่าเราในฐานะเป็นสมาชิกของสังคม นะเมื่อศาลถึงที่สุดก็คือถึงที่สุดกัน ผิดถูกก็ไม่รู้นะฮะต้องรักษาความ ถูกต้องของกฎหมายเอาไว้ ต้องฟังทางไหน ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี